สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวกีฬาสดร้อนรอบวันนะครับจิ้งจอกไทยเลสเตอร์ซิตี้เอาฤกษ์เอาชัยก่อนไปปราบผีนะครับ เรื่องของขวัญกำลังใจนั้นเกิดขึ้นได้ทุกสถานที่นะครับทุกเวลายามที่มีความต้องการแม้กระทั่งในเกมลูกหนังแดนสิงโตคำรามอย่างอังกฤษพรีเมียร์ลีกล่าสุดสโมสรจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงในขณะนี้แถมมีโปรแกรมใหญ่จะพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ยูไนเต็ด ทางฝั่งเจ้าบ้านได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จากเมืองไทยไปเจริญพุทธมณฑล ในว่าจะใช้พระเดชพระคุณ ทางพระข่มขวัญผีแดงเหมือนดังเคยปฏิบัติจนได้ผลเมื่อฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานะครับ สโมสรจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ผู้บริหารโดยคนไทยฝีมือคนไทยมีนายวิชัยศรีวัฒนาประภา บอสใหญ่แห่ง King Power มีไอเดียเสริมขวัญสร้างกำลังใจให้กับลูกทีมที่กำลังฉายฟอร์มแรง ทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกในขณะนี้โดยเลสเตอร์มี ยี่สิบแปด คะแนนจากการแข่ง สิบแปด เอ้ย สิบสาม นัดนะครับชนะ แปด นัดเสมอ สี่ และแพ้เพียงแค่นัดเดียวในฤดูกาลนี้ขณะ ที่ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามหลังมาติดๆมีแต้มเป็นรองเพียง แค่คะแนนเดียว ยี่สิบเจ็ด คะแนนแข่ง สิบสาม นัดชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สอง ประการสำคัญเนื่องจากในเกมวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เลสเตอร์จะเปิดตัว ดัง King Power Stadium รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่แข่งรายสำคัญนายวิชัยบอสใหญ่เลสเตอร์จึงได้นิมนต์ คณะพระสงฆ์จากประเทศไทยลัดฟ้าไปเยือนถิ่นสิงโตคำราม เพื่ออวยชัยให้พร เคลาดิโอ ลานิเอลี่นะครับผู้จัดการทีม ตลอดจนบรรดานักเตะ และสตาฟโค้ชจิ้งจอกทั้งทีมนะครับแหล่งข่าวพร้อมภาพรายงานเป็นการยืนยันว่าเจมี่วาร์ตี้ศูนย์หน้าดาวยิง ผู้กำลังทำฟอร์มร้อนแรงซัลโวไปแล้วต่อเนื่องทั้งสิบนัด ถึงกับลงทุนคุกเข่ารับพร ทั้งรับพรมน้ำมนต์เคาะศีรษะ ให้หลวงพ่อเป่าคาถาลงยันต์กันเหนียวชนิดครบสูตรคาถามหานิยมด้วยความเต็มใจและสร้างบรรยากาศคึกคักกันทั้งทีมนะครับ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับเนื่องจากทางผู้บริหารเคยมีการนิมนต์พระมาอวยชัยให้พรแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับซ้ำเลสเตอร์ยังโชว์ฟอร์มพลิกความคาดหมายกำลับผีแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วอย่างสนุกด้วยสกอร์ ห้าต่อสาม ประตูอีกด้วยนะครับ ทางผู้บริหารชาวไทยหวังใจ จะให้ประวัติศาสตร์หวนกลับมาซ้ำรอยเดิมจึงมีการนิมนต์คณะสงฆ์จากเมืองไทยหวังจะไปข่มขวัญปราบผีเอาฤกษ์เอาชัยในเกมวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อีกครั้งนั่นเองนะครับ